ครับ อันนี้ก็เป็น ถนนใหม่นะครับ ที่เอาดินมาถมไว้นะครับผมก็ เป็นทางขึ้นนะครับ เข้าโรงจอดรถนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ดินเขาเซ็ตตัวแน่นๆนะฮะให้โดนน้ำฝน อีกสักพักหนึ่งครับผมก็สามารถ ขับรถขึ้นได้นะครับผมขึ้นตรงนี้แทนครับ ก็ จะแต่งให้เตี้ยกว่านี้นะครับผม <coughs> ค่อยเอาหินเขียวนะครับ มาลงทับอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ แต่งให้นูนๆไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวสักพักเวลาเขาโดนน้ำฝนเขาก็จะ ยุบตัวลงไปนะครับ <coughs> ส่วน ด้านข้างนี้ก็ นะฮะ เคลียร์ถากหญ้า แล้วก็เคลียร์ปรับหน้าดินนะครับผม ก็เดี๋ยวมาถากเก็บอีกทีฮะยังมีหญ้าที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับเขียวๆถากเก็บไปจนกว่าจะไม่มีหญ้านะครับผม <coughs> แล้วก็ค่อย ปูทรายนะฮะ หน้าดินนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็โรยเมล็ดหญ้านะครับผม สำหรับด้านข้างโรงจอดรถนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้สักหน่อยครับ 2-3 ต้นนะต้นไม้พุ่มเตี้ยดอกสวยๆเช่นดอกแก้วครับผม อันนี้ก็ <coughs> เป็นทางเข้าโรงจอดรถนะครับ อันนี้ก็ลงหินเขียวอีกชั้นหนึ่งครับผมเป็น3 step นะครับ ชั้น 1 หินเขียว ชั้น2บล็อก ปูหญ้านะครับผม ชั้น3เทพื้นปูนนะครับ <laughs> ก็ด้านข้างก็ใช้เป็น เสาลวดหนามเก่านะครับผม เอามากั้นขอบนะครับผม ส่วน ด้านตรงนี้นะครับ ตรง ทางเข้าตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว จะเทปูนนะครับ slope แบบ พื้นบล็อกปูหญ้านะครับผม จะได้กั้นขอบหินครับผมเวลา ขับรถลงหินจะได้ไม่กระเด็นกระจาย นะครับผม อันนี้ก็ต้องปรับดินลงไปหน่อยครับฝั่งทางนี้ยังสูงอยู่ครับผมสำหรับดินนะ ก็ อากาศดีครับวันนี้ฮะ ไม่ร้อนมากนะครับ อากาศกำลังดีไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เหมาะแก่การทำงานนะครับช่วงเหมาะแก่การทำงานกลางแจ้งครับผม มีลมโชยๆมานะฮะ ลมเย็นเลยครับผม ก็ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะครับผม 11 โมงกว่าๆนะครับ ช่วงนี้ก็หลายวันแล้วครับฝนก็ตกลงมานิดหน่อยนะฮะไม่ได้ตกเยอะมาก เหมือนช่วงแรกๆครับผม <laughs> ส่วนทางด้านท้ายตรงรองเดี๋ยวถาก หญ้าออกแล้วก็เอาดิน ใส่รองนะครับผมไว้ปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ เพราะว่ารอง ไม่สามารถย้ายได้ครับร้าวมันมีรอยร้าวครับผม ถ้า ยกย้ายกิ่งไปนี่คือแตกแน่นอนนะครับ ก็เลยเอาดินใส่ดีกว่าฮะแล้วก็ปลูกพวกพืชผักสวนครัวตรงนั้นนะครับผม ก็ ปลูกใส่รองไว้ฮะ ได้ ดูแลง่ายแล้วก็ได้เก็บง่ายนะครับ เดินเก็บได้ครับไม่ต้องก้มมากครับปลูกใส่รองเช่น พริกมะเขืออะไรเงี้ยฮะ ชีต้นหอมได้อยู่ครับ <laughs> ข่าสักกอตะไคร้สักกอฮะมะกรูดเล็กนะครับผม ด้านตรงต้นกล้วยนะครับ ครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ คันกั้นด้านท้ายนี้นะครับผมก็ กว่าจะแห้งก็ช่วงค่ำพอดีครับผม เป็นคันกั้นหินอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เป็นพื้น3 step นะครับผม step ที่1ก็คือหินก่อสร้างเนี่ยหินเขียวนะครับผม step ที่2ก็คือบล็อกปูหญ้า step ที่3ก็ปูนนะครับผม พื้นปูนนะครับสำหรับโรงรถนะฮะ สำหรับคันกั้นก็ฝังพอดีกับดินนะฮะรถสามารถวิ่งข้ามเหยียบ ได้นะครับผม คันกั้น เสาปูนรั้วลวดหนามเก่านะครับผม ก็ใช้ ของในสวนนะฮะ ที่ ไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็เอามาประยุกต์ ทำเป็น <laughs> คันกั้นนะครับคันกั้นปูน คันกั้นหินนะครับผม นี่ก็บรรยากาศยามค่ำนะครับผมช่วงค่ำๆประมาณ1 ทุ่มนะครับ ไฟ แดงๆตรงนู้นก็จะเป็น ไฟ โรงวัวครับผม <coughs> ส่วนเสาตรงนี้ก็จะเป็น โซลาร์เซลล์สปอตไลท์นะครับผม ส่องสว่าง สว่างยันเช้าครับผม จะได้ไม่มืดครับผม เดี๋ยวด้านตรงบ่อนี้ ค่อยเอามาเพิ่มครับโซลาร์เซลล์ตรงบ่อนี้จะมืดอยู่ มีแค่ไฟล่อแมลง ดวงเดียวครับตรง บ่อปลาด้านนู้นนะครับผม ครับวันนี้ก็จะมาตัดหน่อไม้ไผ่ กิมซุงนะครับผม ไป ต้ม นะครับ ซี่โครงหมูนะครับผม กำลังได้ที่เลยครับ หน่อกำลังสวยๆอวบสมบูรณ์นะครับผม ก็ <coughs> อันนี้ที่เขาโผล่ มาใหม่ครับ รอบที่แล้วลองตัดไปหน่อหนึ่งก็ กำลังสวยเลยครับ ปีนี้ออก หลายหน่ออยู่ครับ ต้นค่อนข้างจะ สมบูรณ์ครับผม ตัดกันเลยครับผม เหนียวนะครับ เหนียวกว่าที่คิด ตัดติดข้างล่างแก่ ข้างล่างจะแก่ ข้างล่างแข็ง แล้วก็ปวด อยู่บนหัว โอเคครับผม เอาสี่แล้วเอาห้า สี่ค่ะ ก็สี่หน่อก็เป็นหม้อนะครับผม สำหรับ ไทยกิมซุงเพราะว่า ตัดไปแล้วหน่อหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ได้หม้อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆครับผม อุ๊บชุบ วันนี้ก็ลองมา แกะดูนะครับ ว่าข้างในจะ เป็นยังไงครับ ข้างในก็ประมาณนี้ โอเคครับ